สวัสดีครับผมพบกับบังลายเช่นเคยนะฮะมาฮะเกมใหม่อีโมจิครับผมมาฮะ หลายคนขอมาไม่รู้ว่าจะแตกให้หรือเปล่าต้องลองลุ้นดูนะครับผม ต้องลองดูครับเกมใหม่นะ เกมใหม่จะมาหรือเปล่าต้องลองดู มาขอให้มาเถอะ ขอให้บวกเถอะ มีสัญลักษณ์เหนียวหนึบหนับสัญลักษณ์วายพร้อมตัวคูณจัดไป ลองเชิงไปก่อน300ครับมา จัดไป อุ้ยวาย เทอร์โบหน่อยวะ โหไม่เชื่อหรอ10 บาทจะร้อง โอ้โห นิ่งกริบเลย ฮะ การลงทุนคือความเสี่ยงจัดไปครับ900 บาทไทย จะมาไหม จะมาไหม วายลงอีกเด้48 บาทเบ็ด30จะร้องโอ้โหไม่มีคูณอีก แย่จุง เฮ้ย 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 เฮ้ยโหหน้าเบียร์เต็มเลยวายไม่มีว่ะ เฮ้ย มาอีกหน่อยหน้าเบียร์ 1,200 เท่าไหร่1,200ครับผม เอาว่ะ ต้องงั้นหน่อยวะ เอามาอีกหน่อยฮะอีก1,000เลิกเลยฮะเกมใหม่ มา เท่าไหร่27เอาหน่อยเอาหน่อยคูณมาหน่อยวะ โอ้ อย่านิ่งสิใจคอไม่ดีเลย อย่านิ่งสิใจคอไม่ดีเลย จะร้อง18 บาท ต้องมาหนักๆแบบเมื่อกี้ใช่ไหม ระเบิดมาหน่อย ระเบิดมาอีกหน่อยคูณมาอีกหน่อยมา มา scatter มา ระเบิดลงพร้อม scatter มาเฮ้ยเฮ้ยระเบิดโหระเบิดไม่มีครับผม จะร้อง โห กินขี้อีกแล้ว กินขี้อีกแล้ว กินขี้อีกแล้วกินขี้อีกแล้ว มาฮะเบ็ด50ครับ ทำไงได้วัดใจไป 1,500 มา30 ที มึงไม่มากูก็ไปแล้วรอบเนี้ย ไม่มากูต้องไปแล้ว ต้องไปแล้ว ไปแล้ว เออ โอ้โห400โห น่าจะคูณเยอะๆ2ที อือหือ อือหือ อืมวายมา โหยต่อ เฮ้ย โหย10 บาทจะร้อง หน้าอีโมจิมันไม่ต้องลงมาหรอก เชื่อกูดิ หน้าเบียร์ก็ได้ เออ หน้าเบียร์มา เบียร์มา สวย ลงมาพร้อมขอบเลย อือหือ อือหือ อืมนะ วายมา วายมาหน่อย เออ ลงมาอีก เบียร์มา วายมา คูณยังน้อยอยู่ เฮ้ย เฮ้ย อ้าว scatter ว่ะ เอาว่ะ เอาว่ะ ดอกนี้มีลุ้นว่ะ เอาว่ะ ขอให้เฮงเฮง เฮ้ย จะวืดอย่างนี้ไม่ได้ คูณ1ขออีก500พอ เออ ขี้มา เออ ขี้ โถยคูณ3 คูณไปเรื่อยๆร้อยไหม โอ้โห คูณ4ฮะเหลือ6ที เออ มาว่ะรอบนี้คูณ6เบียร์จัดไป เอาหน่อยวะ โถย คูณ10ว่ะ เอา500ว่ะ นี่ฮะ มาฮะ คูณ12ว่ะ คูณ12ว่ะ เฮ้ย scatter มาอีกไหม มาอีกหน่อย ฟรีในฟรีหน่อยวะ bet 50ขอหนักๆ ดอกเนี้ย ขอหนักๆ เหลืออีก3ทีคูณ14ครับ scatter เขาเป็นอย่างนี้นะ เกมนี้ อุ้ย เออ ไม่ไหวคูณ8ว่ะ เบียร์ลงมาอีกนิเอ้ย ดอกนี้แหละ ขี้มาโถ่ยคูณเท่าไหร่วะเนี่ย22ครับโอ้ย เอาว่ะ เอาว่ะ อีกร้อยมา โถ่เอ้ย คูณ24แต่ไม่มีอะไรหล่นทีท้ายขอสวยๆหน่อยวะ โถ่ นี่ฮะ เล่นให้ดูฮะ เกมใหม่ฮะ แตกครับ นี่ฮะ ใครชอบคลิปนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องบังลายด้วยนะครับผมสำหรับนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม